สองหัวเรือลากจูงกันท่านผู้ชมทรัพย์โสพล ช่วยกันดึงออกมานะ วิ่งตามกระแสน้ำนะคะ ไม่ได้ทวนน้ำ ตุ้มก็มองดูว่ามันมีสินค้าหรือเปล่า มันน่าจะมีสินค้านะคะ แต่ว่าบรรทุกไม่ได้เยอะอะ แล้วมันเต็มลำก่อน อาจจะแบบเบา เบาแบบนี้ก็จะเป็นกากปาล์มกากมันท่านผู้ชม อ่า ลำที่สองน่าจะเป็นปาล์มนะ ฟูฟูเต็มลำแล้วแต่ว่าน้ำหนักไม่มากนะคะ ลากมาทั้งหมดสี่ลำ ดึงกันแบบหนักหน่วง สองลำช่วยกันดึงหน้าน้ำหลากปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มันมีสินค้านะคะ อันนี้ไม่ได้ถ่วงน้ำแน่นอน ลำที่สองตีสลักมาอย่างแน่นหนา สองสามสี่ตีสลักติดมิดชิดนะคะ โดนฝนไม่ได้ บางอย่างโดนฝนโดนน้ำไม่ได้นะคะ บางอย่างต้องไปเปิดที่บริษัท เปิดเองก่อนก็ไม่ได้ <laughs> เป็น กฎข้อบังคับของบริษัทค่ะ สัญญาในการขนส่งสินค้าป้องกันการสินค้าสูญหายระหว่างทาง อ่า เสียงเรือตกท้าย รับโสพลนัมเบอร์หนึ่ง ถามว่าเรือไปส่งสินค้าที่ไหน ส่งแค่คลองเตยก็มีนะคะท่านผู้ชม ส่งแค่คลองเตยก็มี ส่ง ถึง ออกทะเลไปต่างประเทศก็มีนะคะ เขมร <laughs> ต่างประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เขมรกัมพูชา ไปใต้ก็มีนะคะ สุราษฎร์ ลงถึงใต้ก็มีนะคะ หลาย หลาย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 ขบวนและหลายลำและหลายสินค้า ก็แล้วแต่ออเดอร์ที่จะสั่งนะคะ นี่ค่ะ ลำนี้ ทรัพย์โสพลนัมเบอร์หนึ่ง หนึ่งล้านวิวมาแล้วนะคะ สำหรับตุ้มถ่ายคลิปเขา